บ้านที่แสนจะรู้สึกคุ้นเคยอีกครั้ง การทำกิจวัตรเดิมๆ อาหารเช้า ทำความสะอาดบ้าน ความเงียบสงบนี้ แต่ว่าบางสิ่งเปลี่ยนไป ความผิดปกตินี้มันกลืนกินเข้ามาเรื่อยๆ ความทรงจำของเรามันแปดเปื้อน ว้าว นี่คือเกมที่มีชื่อว่า Beyond the Shelf หรือว่า อืม จะเรียกว่ายังไงดีอะข้างหลังชั้นไหม ข้างหลังชั้นมันต้อง behind เนาะ Beyond น่าจะเป็นด้านบน แต่ว่าผมเคยเล่นแล้ว นิดนึง นิดนึง มันเป็นหลังตู้ดีกว่า เขาว่าหลังตู้แล้วกัน หลังชั้นดีกว่า สามารถทำสคริปต์ได้นะฮะ แต่ว่าผมยังไม่เคยอัด เพราะงั้นเราจะมาเล่นกันเลยดีกว่า ไปกับ Beyond the Shelf ก็ก่อนที่คุณผู้ชมจะรับชมคลิปนี้ขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการเจอคลิปใหม่ๆนะครับ อืม Good morning นะ เราคุยกับใครวะ สวัสดีตอนเช้าเฉย ฉันหิวแล้วเนี่ย เกมนี้น่าเบื่อนิดนึงนะครับ ช่วงตอนต้นเกมผมจะพยายามตัดให้ ซึ่งนั่นแหละครับ เราเริ่มหิวแล้ว เปิดประตูได้ฮะ เปิดประตูอะไร เปิดตู้เย็นไอ้บ้า เปิดแล้วก็เอาอาหารไปไว้ฮะ แล้วก็รับประทาน อืม เสร็จแล้วก็ต้องทำความสะอาดบ้านฮะ แล้วก็ให้อาหารนก อันนี้คือที่ผมจำได้นะ นี่ไงทำความสะอาดบ้านฮะ ทำ ทำ คุณว่าข้างหลังตู้เนี่ยมันมีอะไรอยู่ฮะ แบบ มันมีอะไรอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันเลย เราต้องทำตรงไหนกัน หน้าทีวีปะ ลืมแล้วอ่ะ อ้าว ผมหาไม่เจอจริงนะนี่ ตรงนี้ อ๋อ นี่คือสกปรก อ๋อ เดี๋ยว เป็นรอยเลื่อนตู้ฮะ เราเลื่อนตู้มาไว้ตรงนี้ คือปิดไว้ ให้ทำนานซะด้วยนะ ตรงเนี้ย แหม เก็บ detail ดีฮะ โอเค นั่นก็ทำงานได้แล้ว ถึงเวลาพักผ่อนแล้วล่ะ ทำงานบ้านเสร็จแล้วนะฮะ บางทีทีวีอาจจะช่วยฉันเลิกคิดมากก็ได้นะ เปิดไงอะ อ่า เบาเสียงไว้ก่อนเลยกัน เพราะว่าผมกลัวว่าเพลงมันติดลิขสิทธิ์ เห็นไหม มันมีเพลง แต่ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์ไหม โอเค นั่งดูฮะ หรือไม่ต้องนั่งก็ได้ ทำไมเราไม่ดูมาดากัสการ์วะข้างล่างอ่ะ ใครเคยดูปะ หรือว่ามันเก่าเกินไปแล้วสำหรับผมอ่ะ แล้วหลังชั้นนี้มีอะไรไหม แบบถ้าเป็น alternate reality คือแบบโลกคู่ขนานนี่ฮาเลยเนี่ย ต้องนั่งดูไหม อ๋อนี่อ่ะ โอเค โอเค เอาอาหารให้นกฮะ อ่า เจ้านก ให้ทั้ง โอ้โห ให้ทั้งนี่เลยเหรอ อันนี้อาหารแบบแห้งให้แมวด้วยนะ คือให้ทั้งซองเลย แล้วซองมันใหญ่มาก นกมันกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อืม เจ้านกเนี่ยควรได้รับที่ดีกว่านี้นะ ก็คือแบบว่ามันไม่ควรอยู่ในกรงแบบนี้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เขาบอกว่าอาชีอ่ะ สมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ เรานอนเลยดีกว่าฮะ ไปนอนครับ bro หลับปุ๋ย หลับปุ๋ย อืม เช้าแล้ว ทำความสะอาดอีกแล้ว ฉันหิว ชีวิตแม่งวนเวียนมากเลยฮะ ถ้าเล่นเกมนี้มาประมาณไม่สามวันก็ห้าวันผมลืมแล้วอะ แต่มันน่าเบื่ออยู่นะ ช่วงแรกๆ บอกไว้ก่อนเลย แล้วคือใครมันทำบ้านเราสกปรกทุกวันเลยวะ เนี่ยมันเป็นรอยเดิมๆซ้ำๆตลอดเลยฮะ ไปรอยตรงนู้น รอยลาก แล้วก็รอยหน้าตู้ฮะ ฉันต้องพักผ่อนซะแล้ว ดูทีวีไหม อ่ะ ดู เปิดทิ้งไว้ก็ได้ ผมไม่ทำอย่างอื่นรอ แต่เรารออยู่ที่ไหนสักที่นะล็อกมีอะไรไหมอ๋อ finish loading success reset bottom core จี ยู ไอ disable happen happen เกิดแล้วเกิดไปแล้ว มีอะไรไหมจ้า มีถังขยะ ถังขยะเหมือนเก้าอี้เลยอ่ะ เก้าอี้หัวโล้นอ่ะ เทให้อาหารนกฮะวันนี้ อาชีพสมควรได้รับกว่านี้ สมสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่สมควรได้รับกว่านี้ พูดผิดสองรอบแล้วนะ ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน <laughs> ไม่มีอะไรเนาะ นอนฮะ ฟรีๆนะ ตัวละครเรามีชื่อไหม เหมือนว่าจะมีบอกอยู่นะว่าชื่ออะไร แต่ว่าน่าจะยังไม่บอกตอนนี้ โอเค มาฮะ โอ้ บ้านสกปรกอยู่แล้ว ตื่นมาตอนเดิมทุกวันเลยครับ หิว เออ ดูแล้วว่าหิว แล้วอาหารนกก็จะหมดแล้วอะ เราไม่ออกไปซื้อของหน่อยเหรอ เดี๋ยวนกหิวนะ กินฮะ คุยกับนกได้ไหม เสียงน่ากลัวจังวะ ผ่านไปอีกวันแล้วนะจอน ผ่านไปอีกวันแล้ว โอ้ทำความสะอาดที่เดิม ซ้ำไปซ้ำมา แต่รอบนี้ทำความสะอาดไวขึ้น เริ่มไวขึ้นละ ก็ถือว่าดี มันเป็นรอยลากรุ่นลากรี่เนี่ยนะอยู่กับพื้นถ้ามองดีๆนะ แบบลากไปลากมาเห็นไหมเนี่ย ลากนู่นไว้นี่ ไว้นี่ไว้นั่น เออ ฉันต้องพักหน่อยแล้ว ทีวีเออ เปิดทิ้งไว้อย่างเดียวเลย ผมไปคุยกับนกดีกว่า ยังมีประโยชน์กว่านั่งดูทีวีเยอะเลย เดี๋ยวดูช่องอื่นนี่มีช่องอื่นไหม โห ทีวี รูปวิวฮะ โคตรแบบ เอ้ย อันนี้แปลกๆ อันนี้เหมือนตาเลยอะ อันนี้อะไรอะ เอ้ย ชั้นหนังสือนั่น ที่มันอยู่ใกล้ห้องของฉัน หรือมันอยู่ใกล้ห้องของฉันเยอะเกินไปหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ว่าไงเจ้านก อีกวันผ่านไปแล้วนะจอน อีกวันผ่านไปแล้วนะจอน อีกวันข้างในนี้ เออ เอ๊ะ เอาเราชื่อจอนก็ถามว่าชื่ออะไร จอนนะฮะ ติดค่าใช้จ่าย เจ็ดหมื่นหกพัน อ๋อ เหมือนว่าโคลนของฉันจะส่งบิลมาแล้วสิ ส่งบิลมา เป็นค่าใช้จ่ายน่าจะเป็นพยาบาลฮะ หมายถึงค่าใช้จ่ายพยาบาล ต้องรักษาอาการอะไรสักอย่าง ผมเดาว่าทางจิต แต่ เจ็ดหมื่น กว่าดอลลาร์นี่มันเยอะมากเลยนะ คนอเมริกาเขาถึงทำประกันกันฮะ เพราะว่าค่ารักษามันเยอะมาก ผมมาได้เงินเดือนจาก YouTube แค่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ก็คือ หกพัน กว่าบาท หกพัน เจ็ดพัน นั่นแหละ แต่ว่าถ้าผมมาอยู่อเมริกา ผมต้องเก็บให้ได้ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์เลยนะ ถ้าผมแบบต้องรักษาอาการอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะ คือมัน มันไม่ไหวจริงๆว่ะคุณผู้ชม แต่ว่าโดเนทได้นะ เงินเดือนก็ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่ นิดนึง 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 อ่า ถึงเวลาต้อง ดูแลเธอแล้วนะ เจ้านกน้อย นี่แหละ ให้อาหารไปกินเลย ถึงเวลานอนแล้วฮะ ปิดทีวีแล้วใช่ไหม โอเค ดีเยี่ยม นอนอีกแล้ว ผ่านไปกับอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน แต่จอนก็ดูไม่ค่อยทำงาน ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เขาเอาเงินแบบ อันนี้มันไม่อยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกนี่ เสียงเหมือนเราจะอ้วกใช่ไหมเมื่อกี้ เจอ secret อันหนึ่งนะฮะหนึ่งจากเท่าไหร่ไม่รู้ ผมว่ามันต้องอยู่ในชั้นหนังสือแน่เลย แบบอาจจะมีหนังสือเปลี่ยนสักสักเล่มหนึ่งอะ ไม่ก็อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ผมไม่รู้ เพราะมันเป็นอันที่หนึ่งจากเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วนกว่าไง คุณไม่เคยฟังเลยนะจอห์นคุณไม่เคยฟังเลย เปิดตู้เย็น กินแต่ซีเรียลมันมีสารอาหารตรงไหนวะจอห์นออกไปข้างนอกบ้างดิฟิตนงฟิตเนสเงี้ยหางหางานทำเงี้ยแล้วมันทำอะไรจอห์นมันเล่นหุ้นเหรอ ก็ไม่เห็นเล่นหุ้นนะ เออ งงแล้วมันหาเงินจากไหนแบบไปจ่ายค่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกันฮะ ล็อกไม่มีอะไร โอเค อันนี้คือทุกครั้งที่เราทำความสะอาดมันจะ happen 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 ใช่ไหมหรือว่าแบบ trigger หนึ่งเหตุการณ์แล้ว happen ไป ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันอยากจะพักจากเรื่องทั้งหมดนี่แล้วโอเคผมจำไว้ว่าสามสิบนะ ถ้าเป็นมากกว่านี้ก็น่าจะรู้ว่ามัน trigger จอห์นมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้สิสามสิบเหมือนเดิม ยังไม่ trigger อะไรแปลกๆฮะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมต้องไปนอนไหม ไม่ต้องฮะ ฉันควรจะไปคุยกับนกหน่อย ทำไมอ่ะ รู้สึกดีขึ้นหรือยังเจ้านก รู้สึกดีขึ้นแล้ว อืม ชอบไหมเวลาฉันแคร์เนี่ยฮะ ชอบไหมเวลาเป็นห่วง เป็นห่วงอย่างนั้นเหรอ ดูแลอย่างนั้นเหรอ ฉันหวังว่าใครสักคนจะทำแบบเดียวกับฉัน นี่มันรอยอะไรวะ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย นกมันคือตัวแทนอะไร เจ้านกนี่สมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ ถึงเวลานอนแล้วล่ะ อ่า ไม่ trigger อาจจะต้องนอนแล้ว trigger ไหม ไม่รู้เลย ผมชอบกดล็อกขึ้นมาดูเล่นนะ ถ้าใครไม่เคยมาดูช่องผมอะเพราะแบบเผื่อมีข้อความลับซ่อนอยู่ไง หรือว่าเราแบบว่าเดินไปเจอผีแล้วแบบอ๋อรู้ว่าตรงเนี้ยผีมันมาเนี่ยดอนนี่ไงเห็นไหมขึ้นแล้วสามสอง แต่ตอนนี้ต้องไปไหนที่ไหนไม่รู้ฮะไอวี่ เฮ้โอ้เป็นผมก็ panic นะ ผมชอบตื่นมาตอนกลางคืนนะ เพราะว่า panic ไม่รู้เป็นเรื่องอะไรเหมือนกัน นอนแบบ อืม นอนไม่ค่อยหลับนะบางทีมันหลับแล้วมันหลับหลับตื่นตื่นอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเป็นผลของยาแก้เครียดหรือเปล่า พวกเราอยู่ที่สวนสาธารณะด้วยกัน ยำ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  กินแซบกินแซบ อะไรอ่ะ เฮ้ย อันที่สองปะปิ่นปักผมเหรอ ผมว่าใช่ปิ่นปักผม อยากรู้จังตอนนี้เธอไปอยู่ไหนแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะอยู่หลังชั้นหนังสือนั่นก็ได้มั้ง ใครจะไปรู้อะเอ๊เราทำความสะอาดเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย โอ้ย หัวตื้อไปหมดเลย เหนื่อยมากเลยอะ อันนี้จอห์นพูดนะ ผมไม่ได้พูด <laughs> ผมยังสบายดีฮะ ดึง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  ต้องดูทีวีอีกไหม ไม่มีอะไรนะวันนี้ ไม่น่ามีอะไรฮะ โอเค ไม่ต้องดูละ ดูอะไรสาระ ฉันอยากจะไปคุยกับเจ้านกนะ ฉันคิดมาก หลายเรื่องเลยนะ ช่วงเนี้ย คิดอาชีคิด ฉันควรจะทำอะไรใหม่ๆบ้างไหมชีวิตช่วงวันเนี้ยมันแบบมันน่าเบื่อไปหมดเลยทำแต่เรื่องเดิมๆ คิดว่าไงอ่ะเจ้านก ชั้นหนังสือไงชั้นหนังสือชั้นหนังสืออย่างนั้นเหรอถึงเวลาต้องไปนอนแล้ว นอนไม่หลับชัวร์นกมันพูดขนาดเนี้ยฉันทำแบบนี้ได้ยังไงไอวี่ไม่อันนี้ผมกดคลิกนกอะมันไม่ล็อกอีกต่อไปแล้วนะจอนเปิดมาสิผมต้องเปิดอะไรอะประตูหน้าบ้านเหรอหรืออะไรฉันไม่อยากออกไปข้างนอกเอ๊ะแสดงว่าเราออกไปได้มาตลอดเลยเหรอแต่ผมไม่ได้คลิกหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่รู้เลยกำแพงมันพูดใส่ฉันจอนกำแพงมันพูดใส่ฉันตอนกลางคืน อะไรวะนกเดี๋ยวโอเคผมไม่นอนดีกว่าแม่งเอ้ยน่ากลัวชิบหายเลยไม่ชอบเลยฮะใครสักคนอยู่ในกำแพงบ้านคุณอะ Inside your wall bro นอนไม่หลับจริงด้วยฮะ I can't sleep มันมีอะไรบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับชั้นหนังสือนั่น มันต้องมีแน่ๆมันไม่เคยอยู่ใกล้ห้องฉันขนาดนี้ชั้นไหนชั้นนี้ ใช่ไหม สามารถ inspect ได้ฮะและชั้นนี้ล่ะ inspect ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ แล้วอาชีว่าไงเจ้านกคุยได้ไหม โอเคโอเคกำแพงมันพูดตอนกลางคืนดันก่อนฮะ ห้องลับจริงด้วยฮะอันนี้โอเคพร้อมยังพร้อมเปิดแล้วนะ นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วเรานี่มันฆาตกรจริงๆเล่นเป็นฆาตกรที่ ลืมเรื่องราวของตัวเองอืมประสาทหลอนจัดอะ เธอสมควรโดนแบบนี้แล้วอะไร ฆ่าคนมันก็ไม่สมควรไหม ยกเว้นมันชั่วนะจริงๆผมว่าคนชั่วบางคนก็ต้องตายนะแต่ว่าผมว่าไอวี่ไม่น่าชั่วฉันขอโทษนะไอวี่มันก็คงจะต้องจบแบบนี้ เพื่อทุกอย่างจะดีขึ้น จอนอย่าบ้าจอนขอร้องจอนอย่าบ้า
สังคมมันเต็มไปด้วยคนบ้า
สังคมมันเต็มไปด้วยคนบ้าแต่จอนไม่ต้องไปบ้าตามนะจอนว่าไงเจ้านก ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะเจ้านก ฉันอยู่ที่นี่มาโดยเสมอแหละจอน โดยเสมอเลยไม่เข้าใจเลยโอ้แต่ว่าเธอก็จำได้ใช่ไหมล่ะจอนจำได้หรือเปล่า เธอเข้าใจแน่ๆ ไม่ฉันฉันไม่ฉันไม่อยากจะจำต่างหากแต่ว่าเธอต้องจำเธอต้องจำและ ไอวี่สมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ไอวี่ไอวี่เป็นทุกอย่างของผมเลยนะทุกอย่างของนายอย่างนั้นเหรอจอน แล้วทำไมทุกอย่างของนายถึงต้องโดนพรากทุกอย่างไปด้วยล่ะ ทำไมล่ะจอนฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้นนะมันมันเป็นอุบัติเหตุอุบัติเหตุอย่างนั้นเหรอจอนแกพูดกับตัวเองอย่างนั้นเหรอ นั่นคือสิ่งที่แกบอกเธออย่างนั้นเหรอจอนนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะจะทำร้ายเธอฉันรักเธอนะรัก เนี่ยเหรอความรัก ความรักที่เต็มไปด้วยเลือดน้ำตา แล้วความเงียบเนี่ยเหรอที่เรียกว่าความรักอะจอนหยุด หยุดซ้ำเติมได้แล้ว ไม่ได้ซ้ำเติมนะ แต่ว่า พยายามพูดซ้ำๆ กับความเป็นจริงของนายไงล่ะจอน ฉันพยายามจะ move on นะฉันพยายามจะลืมไง แต่ว่าชั้นหนังสือเนี่ยมันก็ทำให้นายลืมไม่ได้ใช่ไหม มันจำและมันจะจำมาโดยตลอด ชั้นหนังสือและและห้องข้างหลังนั่น นายซ่อนมันเองไม่ใช่เหรอจอห์นล็อกมันไว้ ป้องกันความเป็นจริงไหลรั่วออกมาเข้าหาตัวเองไง ไม่ ฉันฝังมันไว้แล้ว ฉันฝังมันไว้กับเธอ ความเป็นจริงทั้งหมดนั่น แต่ว่าเธอไม่ได้ถูกฝังนี่จอห์น เธอไม่ได้ถูกฝังอยู่ที่นี่ ไม่ได้อยู่ในความคิดหรือว่าจิตใจของนายเลย ฉันควรทำยังไงที่จะแก้ไขเรื่องอย่างนี้ได้ แก้ไขอย่างนั้นเหรอ นายแก้ไขอดีตไม่ได้แล้วจอห์น นายต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างเดียว เผชิญหน้ากับมันยังไงล่ะ ทำยังไง ภูเขาเนี่ยมันกำลังรอนายอยู่ แล้วความมืดมิดกำลังเรียก ถึงเวลาแล้วจอห์นตัดสินใจซะ อืม เราเอายังไงดีอะ แก้ไขอดีต ดีไซน์ได้ฮะ ถ้าแก้ไขอดีตได้ มันจะแก้ไขอดีตได้ยังไงอะ อยากรู้ อันนี้ทำอย่างอื่นได้ไหม ไม่ได้ฮะ ตรงนี้บล็อกเราไว้ หรือผมต้องไปเก็บของของไอวี่ให้ครบหรือเปล่า เพราะมันมีที่คาดหัว มีปิ่นปักผม แต่ว่าเราโดดไหม เขาน่าจะให้เราโดดแหละ โอเค คิดว่านี่น่าจะเป็นทางเดียวที่จะเกิดขึ้น หนทางเดียวที่จะแก้ไขทุกอย่างได้ ไม่นะจอน จอน โอ้โห Memory Mercy คุณรับรู้ถึงความเป็นจริง หรือสิ่งที่ยังเหลืออยู่ของมันเท่านั้น อ๋อ เดี๋ยวเราจะวนกลับมาใหม่ โอเค เดี๋ยวผมจอยกลับมาใหม่ หรือเราไม่จำเป็นต้องจอยกลับมาใหม่ อ้าว นี่ไง time skip ได้เลยฮะ เอ้า แม่งเอ้ย ถ้าอยากจะเล่น time skip ต้องแบบ ต้องเสียเงินอีก ไอ้บ้า โอเค มันมีเหรียญตาอยู่นะฮะ คือ Memory Mercy อ๋อ น้ำหนักของมัน มันมากเหลือเกิน น้ำหนักของความผิดนะฮะ การล่วงหล่นที่แสนจะยาวนาน ยังไงก็ตาม บางอย่างเฝ้ามองเราอยู่ บางอย่างที่คุ้นเคย และมันยังเฝ้ามองเราอยู่เสมอ อีกสองอันน่าจะเป็นอีก ending ผมน่าจะต้องไปเก็บของให้ครบกับรอการตัดสินใจ เดี๋ยวผมมาไปตัดคลิปก่อน คือผมเนี่ยไปทุบนาฬิกาพังมาหายไปแล้วเห็นไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อ ผมเก็บของได้แค่สามอย่างตอนนี้ คือน่าจะเป็นปิ่นปักผม แล้วก็อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ซึ่งผมไม่รู้ว่า Secret เนี่ยมันมีกี่อัน ผมก็พยายามเก็บไปครบทุกอันอยู่ แต่ว่านั่นแหละครับ เอ้ย ครบแล้วเหรอ สามทับสามแล้วฮะ แสดงว่าวันนี้เราน่าจะได้รู้ความจริง ฉันรู้สิ่งที่ฉันทำ เอ้ย ฉันพยายามจะลืม แต่ว่าฉันลืมไม่ได้ ฉันรู้สิ่งที่ฉันทำ ฉันพยายามจะลืม แต่ฉันลืมไม่ได้ว่ะ รอบนี้มันเปลี่ยนนะ มันไม่เหมือนเดิม ตรงนู้นมีฮะ ตรงนี้เคลื่อนที่ไม่ได้แล้ว ทีวี ทีวีก็เหมือนเดิม โอโจ้ด้วย โอ้โห เก่ามากเลยนะ ไอ้มุกเมื่อกี้ โทรศัพท์เหรอ โทรหาใครเอ่ย อย่าบอกนะมอบตัว ไม่เอาผีโทรศัพท์นะ โอ้โห โทรไปมอบตัวจริงด้วยฮะ เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ เกิดเรื่องขึ้น สวัสดีครับ มีใครอยู่ที่นี่ไหม ผม ผมแค่อยากจะแก้ไขเธอ เอ่อ คุณครับ บอกเราได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น คุณบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า โทรศัพท์โนเกียด้วยนะ โคตรเก่าเลย เขา เขา เขาทำ เธอ เธอ เธอทำบางอย่างพัง และ และผมไม่สามารถซ่อมมันได้อีกต่อไป ใครสักคนทำร้ายคุณหรือเปล่าครับ ใช่ เธอทำผมพัง ถ้าเธอเข้าใจมากกว่านี้ ถ้าเธอฟังผมมากกว่านี้ ถ้าเธอไม่เอาแต่โทษผม แต่เธอเอาแต่โทษผม มัน มันเลยเป็นอย่างนี้ คุณครับ เอ่อ ถือสายไว้นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน อยู่บ้าน อยู่คนเดียวหรือเปล่า เธอยังอยู่ที่นี่ เธอ เธอไม่ทิ้งฉันไปไหน เธอไม่ทิ้งผมไปไหน เอ่อ คุณ คุณครับ บอกได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้ว จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ <laughs> ได้ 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 ผมจะให้การทุกอย่างเลย อย่างชั่ว ฉันแค่พยายามจะทำสิ่งที่ถูกต้อง และมันก็เป็นอย่างนั้น เธอเนี่ยเอาแต่บอกเลิกผม แล้วก็ทิ้งผมไปอยู่นั่นแหละ โคตรโรคจิตอะ อ้าว ผมต้องเดินเหรอ หรือผมไม่ต้องเดินวะ ผมต้องไปไหน ผม ผมติดบั๊กอยู่เนี่ย หรือเปล่า นะ ผมติดบั๊กใช่ไหม บอกผมทีว่าผมติดบั๊กใช่ไหม โอ้ บั๊กไม่เอานะนี่ ขี้เกียจเล่นใหม่นะนี่มันนานนะนี่ โอ้ บั๊กแน่เลย ดูทรงละ ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมพยายามจะทำให้มันถูกต้อง ผมพยายามจริงๆนะ โอ้ เธอเนี่ยจะทิ้งผมไป แม่งเอ้ย โอ้ dark จัด อันนี้อะไรอ่ะ มันไม่ใช่ปิ่นปักผมแล้วเนี่ย ผมจะแก้ไขเธอ โอ้โห แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย อันนี้แขนเหรอ อันนี้ขา perform คือการ คำว่า perform อ่ะ มันแปลว่าการกระทำใช่ไหม แต่ว่าส่วนใหญ่คำว่า perform จะใช้กับคำว่า surgeries หรือว่า perform อ่ะ โชว์ทำนองเนี้ย หรือว่าเป็นการแบบจัดแสดงโชว์ แต่ว่า perform surgery ในที่นี้คือการที่แบบว่าเราผ่าตัดเลยนะ ต่อแขน เย็บด้วย What the hell bro This is insane bro แม่งดาร์กจัด โอ้รักใครอย่าไปทำอย่างนี้นะคุณผู้ชมผมขอเลย ฉันแก้ไขส่วนนี้ไม่ได้ ไม่สิ ฉันต้องทำได้อยู่แล้ว แค่ต้องเย็บเธอกลับเข้าไปใหม่ ฉันต้องสอนเธอว่ามันรู้สึกยังไงบ้างตอนที่โดน โอ้โห ตอนที่โดนเขาเรียกว่าไงนะ โดนนอกใจคืนน่ะ สิ่งเดียวที่ฉันต้องการตอนนี้คือต้องการให้เธอเข้าใจ ที่ผมเก็บมาแสดงว่าไม่ใช่ปิ่นปักผมน่าจะเป็นเข็มเย็บว่ะคุณผู้ชม เข็มร้อยได้ แล้วหัวเธอไปไหน คุณเอาหัวเธอไปไว้ไหน อ่ะ จอห์น เราคงต้องคุยกัน อ๋อ morning นะครับที่รัก อันนี้คือคุยกันใช่ไหม อืม เมื่อคืนคิดถึงคุณมากเลย ฉันเหนื่อยมากเลยวันเนี้ยทั้งวันเลยนะ เอ่อ ช่วงนี้คุณเหนื่อยบ่อยมากเลยนะ คุณเนี่ยไม่สบายหรือเปล่า ไม่ แค่เหนื่อยมากๆ ล้า ล้านะฮะ อันนี้คือเหนื่อย นี่คือล้า ช่วงนี้ล้า บางทีแล้วคุณควรจะเลิกออกไปข้างนอกบ่อยๆได้แล้วนะ จอห์น รู้ใช่ไหมว่าผมรู้สึกไงกับเรื่องแบบนี้ ฉันแค่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะจอห์น พื้นที่ส่วนตัวเอาไว้คิด แค่นั้นแหละ พื้นที่ส่วนตัวที่ห่างจากผมอย่างนั้นเหรอ ไม่ นั่นไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แล้วคนนี้คุณอยู่ไหนแล้วตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่โบสถ์ บอกไปแล้วไงว่าอยู่ที่โบสถ์ คุณมาอยู่ที่โบสถ์บ่อยมากเลยนะ มันช่วยฉันได้ มันช่วยเรื่องอะไรอ่ะ จอห์น อย่าทะเลาะกันเลยนะ ขอร้อง ผมไม่ชอบเลยนะ ตอนที่คุณเนี่ยพยายามจะมีความลับกับผม ฉันไม่ได้มีนะจอห์น งั้นกลับบ้านมาสิ ทำไมคุณถึงไม่ตอบผมล่ะ เราถึงเวลาที่ต้องคุยกัน แม่นะฮะ อันนี้คุยกับแม่ โอ้ลูกรักเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เหนื่อยมากเลย อ๋อ พูดว่าเหนื่อยบ่อยนะฮะช่วงนี้ เพราะมันเหนื่อยจริงๆ ไอวี่ ต้องบอกเขาได้แล้วนะ หนูรู้แล้วค่ะแม่ แล้วถ้าเกิดว่าเขาโกรธจะเป็นยังไง โกรธอย่างนั้นเหรอ ไอวี่ ทำไมเขาถึงต้องโกรธล่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ฉันอีกต่อไปแล้ว มัน มันแยก คือยังไงอะ อะไรวะ ไม่เข้าใจ โอ้ ไอวี่ จริงๆแล้วควรจะเป็นการเซอร์ไพรส์ให้เขา แต่ว่า คิดว่ามัน มันควรจะเป็นข่าวดีสิ แต่มันเป็นข่าวดีไง เดี๋ยวนะ คือไอวี่อุ้มท้องอยู่คุณผู้ชม แต่ว่าลูกอ่ะเหมือนจะไม่ลูก ไม่ใช่ลูกของจอห์น แล้วเขาอ่ะจะมาเซอร์ไพรส์บอกว่าเออเนี่ยท้องแล้วนะ แต่อะไรวะเนี่ย ใช่ไหม ผมอ่านอะไรอยู่วะ ใช่ไหม ถ้าเขาส่งรูปมาเหรอ เดี๋ยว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  เขาบอกว่าถ้า อ๋อ เขาคิดว่าฉันนอกใจ เขาคิดอย่างนั้นไปแล้ว เขาคิดว่าฉันนอกใจอย่างนั้นไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม อ๋อ แล้วครั้งนี้เขาจะคิดยังไง คิดว่าเป็นลูกของคนอื่นเหรอ คือเขาจะเซอร์ไพรส์ว่าแบบว่าเออ เอาลูกมาแบบว่าเออเนี่ย เนี่ยนะลูกของเรานะ จอห์นอย่างเงี้ย แต่ว่าจอห์นคงจะคิดเป็นอย่างอื่นไปแล้วเหรอ อยากเห็นรูปไหม โอ้โห อะไรวะเนี่ย แม่ง What the hell bro เอ้าผมอ่านแชทไม่ได้ ผมอ่านแชทต่อไม่ได้ ผมจะอ่านแชท เอ้าโอ้ต้องเล่นใหม่ไอ้ไอ้บ้าเอ้ยเกมทุเรศทุลังจริงๆเลย มันจ้ำผมเสร็จมันไม่ให้ผมอ่านแชทต่ออ่ะ ผมจะอ่านแชทพ่ออยู่ข้างล่างอ่ะ ไปก็ได้วะ โอ้ตามองอย่างเงี้ย ตัวนี้อะไรขนนกเหรอ อาชีเหรอ อ่า คุณเนี่ยก้าวข้ามไปข้างหน้าเรื่อยๆเลยนะ แต่คุณเห็นระยะห่างที่ระหว่างคุณก้าวไปไหม ระยะห่างตรงนั้น พื้นที่ตรงนั้น บริเวณความคิดของคุณ ความเงียบ ที่บางอย่างมันควรจะเป็น คุณเนี่ยเฝ้าหาแต่คำตอบ แต่ว่าคุณรู้ไหมว่าคำถามของคุณคืออะไร น้ำหนักของการกระทำของคุณและทางเลือก มันไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้ว เพราะคุณทำมันลงไปแล้ว แล้วรู้ไหมทำไมคุณถึงมาโผล่ที่นี่ ไม่ คุณไม่รู้ตัวหรอก แต่ว่าบางอย่างในตัวคุณมันบอกอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นมาโดยตลอด คุณไม่ใช่คนแรกที่ได้มายืนตรงนี้ แต่ว่าคุณไม่ใช่คนแรกที่จะถูกพวกเราลืมเลือน อย่างไรก็ตาม คนที่ผ่านเส้นทางนี้มาเป็นดั่งเงา ที่ก้าวข้ามร่างกายที่พวกเขาเคยเป็นมาก่อน คุณมองหาความเป็นจริง แต่ว่าคุณนั้นอยู่ไกลไกลเหลือเกิน ได้ยินพวกมันไหม สิ่งเหล่านั้นที่มันเฝ้ามอง สิ่งพวกนั้นที่มันรับรู้ Redemption เหรอ โอ้โห สิ่งที่พูดโดยคนที่จำได้ฮะ ไถ่บาป แต่คุณจำมันไม่ได้หรอกนะ คือเราบิดเบือนใช่ไหม เราพยายามจะโทษว่าเธอผิด โอ้โห แม่ง dark ชิบหาย เราพยายามจะโทษว่าเธอเป็นคนผิด ด้วยการที่แบบว่าเออเธอนอกใจ แต่เราฆ่าเธอไปแล้ว แล้วพอมาดูแชทเธอในโทรศัพท์หลังจากที่เราผ่าตัดเธอเสร็จปุ๊บ แม่งจะเซอร์ไพรส์เรา เนี่ยลูกเรา สุดท้ายเราแท้งเหรอ หรือยังไงไม่เข้าใจ อยากรู้ว่ะ งงเลย อันนี้คือเรามาอยู่ที่โบสถ์ไง ว่าทำไมถึงเป็นโบสถ์ อ๋อ มีคุยกับอีธานฮะ ที่ผมยังไม่ได้อ่าน ของคนนี้นะ เฮ้ย พี่ชายใหญ่ มีเวลาสักแป๊บหนึ่งไหม อ๋อ เพื่อนน้องรักอย่างนั้นเหรอ ได้เลยว่าไง แค่อยากจะเล่าให้ฟัง มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ มันแย่มากเลย แม่ อ๋อ แม่เล่าให้ฟังเลยนิดนึงนะ ไอวี่ แต่ว่าเธอไม่จำเป็นต้องรับเรื่องนี้ไปคนเดียว รู้แล้ว ไม่รู้ว่าจะเล่าให้ฟังยังไง มีข่าวมาเป็นข่าวดี แต่ว่าข่าวดีเหรอมั้ง อืม แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นข่าวดีหรือเปล่า อะไรวะ ใช่ แล้วเธอโอเคไหม เธอกำลังต่อสู้อยู่เหมือนฉันเลย เขารู้ไหม ไม่ คุณจะบอกเขาไหม ไม่รู้เหมือนกัน แม่อ่าโอเค อันนี้ อันนี้คืออ่านหมดแล้วใช่ไหมโอเค ที่เหลือเป็นเรื่องของจอนละ คือ โอ้โห แม่งเอ้ย จอนไอ้ชั่ว ไอ้ชั่ว กล้าพูดเลยว่าไอ้ แต่จอนมันก็มีโรคของมันอยู่แล้วไง มันเรื่องในจอนมันผิดไว้ <laughs> มันผิดเต็มๆเลยไม่ว่าโรคอะไรก็เอามาอ้างไม่ได้อะถึงแม้ว่าจอนจะโดนนอกใจมาแล้วก่อนหน้า หรือว่าเคยมีความสัมพันธ์ที่แย่มาจากคนอื่นอะมันก็ไม่ควรนะเว้ย <laughs> มันไม่ควรจะฆ่าคนแล้วเอาเขามาเย็บไว้ โดยที่เขาไม่มีหัวอีกอะน่ากลัวชิบหายเลยว่ะ แล้วลูกในท้องเขาเป็นยังไงอะตายดิ อีกอันหนึ่งอันนี้คือบิดเบือนนะฮะ แบบว่าเราอ่ะไม่ได้ทำการผ่าตัดตัวของไอวี่ แต่ว่าเรารอเราเลือกที่จะรอนะฮะ แล้วเราก็นั่นแหละ บอกเขาไปทุกอย่าง ก็คือบอกเขาไปแค่ นั่นแหละว่าเราไม่ผ่าไม่อะไรไม่ทำอะไรใช่ไหม ผมไม่รู้ว่านี่ผมดูอยู่เหมือนกันเนี่ย ก็เป็น reaction ผมเหมือนกันเนี่ย reaction สดเลยเนี่ย แต่ว่าไอวี่ก็คือยังไงก็ต้องตายอยู่ดีฮะ ไม่มีใครช่วยไอวี่ได้ อ๋อ คุณจะมากับพวกเรา ก็คือโดนจับ อืม สุดท้ายจอห์นโดนจับ อันนี้น่าจะเป็น true ending ไหม ติดคุกอยู่ดี อ๋อ อย่างน้อยก็ยังติดอยู่กับนกนะ <laughs> เออ อย่างน้อยก็นกก็อยู่ด้วย คุณลังเลนะ ฉัน ฉันคิดว่าคุณจะวิ่งหนีไป แต่ว่าอย่างน้อยก็พยายาม แต่อย่างน้อยคุณก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เป็นแค่กำแพงแล้วก็เวลาที่ยังเหลืออยู่ เราคงจะเน่าตายในนี้ตลอดไป ไอ้นกเนี่ยมันอะไรวะ เพราะว่านกเนี่ยมัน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 คืออะไร มันเป็นตัวแทนของอะไร คือถ้าเป็น canon ending หมายถึงว่าแบบ โอเคผมเดาละ มันจะมีจักรวาลแยกสองจักรวาลฮะ คือจักรวาลที่เราเย็บไอวี่จากการประกอบร่างอะจากการหั่นศพเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราประกอบร่างเสร็จปุ๊บเนี่ย เราประกอบร่างเลยเรียบร้อย เสร็จปุ๊บ เราก็เลยเอาเธออะไปไว้ในตู้ข้างหลังตู้เนี่ยเนาะ เออ ไหนว่าตู้ เออ นั่นแหละ เอาไอวี่เนี่ยไปไว้หลังตู้ฮะ แล้วทีเนี้ย มันก็เลยเกิดเป็น ending แรกสุดของเกม ก็คือเราไปเจอตู้ ว่าเออตู้มันมีอะไรว่าอะไรทำนองนี้ข้างหลัง แล้วก็เจอศพคนไร้หัวอยู่ข้างหลัง แล้วสุดท้ายเราก็ตุย แต่ว่าถ้าเป็นจักรวาลแยกออกมาก็คือเราน่าจะโทรไปแจ้งตำรวจใช่ไหม แล้วก็เย็บศพไอวี่ แต่ก็ไม่น่าจะเล่าอะไรต่อ คือการเย็บศพเสร็จปุ๊บก็จบ แต่ว่าอีกจักรวาลหนึ่งคือเราเลือกที่จะเล่าให้ตำรวจฟังทุกอย่าง แล้วเราไม่ยุ่งกับพยานหลักฐานเนี่ยเหรอ คือเราอย่างน้อยเราก็ไม่ได้เย็บเธออย่างเงี้ยไหม แล้วเราก็ติดคุก งงว่ะ <laughs> อ่ะ อธิบายแล้วกัน ใครอธิบายได้ก็อธิบายในคอมเมนต์นะ แต่ผมก็เห็นว่ามันมีสาม ending นั่นแหละ สรุป สรุปแล้วทุก ending จอห์นแม่งชั่วหมด <laughs> ไม่มีทางที่เราจะแก้ตัวให้จอห์นได้เลย จอห์นอยากอยู่กับเมียฮะ ก็เลยได้อยู่กับเมียสมจริงสมใจเลย แต่ว่า จอห์นก็ไม่ได้รู้ความจริงเลยว่าเกิดอะไรขึ้น มารู้ที่หลังจากกระทำทุกเรื่องไปหมดแล้ว แล้วเลือกที่จะลืม ด้วยการมาอยู่คนเดียวที่บ้าน กินอะไรเดิมๆซ้ำๆ ทำแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆ เพื่อที่จะลืม แต่สุดท้ายแล้ววันหนึ่งก็สิ่งที่ทำก็มาหลอกหลอนอยู่ดี นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของเกมฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ